สานุชนพุทธบริษัททั้งหลายเพื่อท่านผู้รับฟังทั้งหลายวันนี้มีโอกาสมาพบก,กับบรรดาท่านผู้รับฟังในเรื่องของพระพุทธศาสนาช่วยคนในวันที่แล้วได้พูดถึงเรื่องมือวัยมาทั้งสองตอนแต่ก็เลยยังไม่อยากจะจบเพราะเรื่องของมือวัยนี้เป็นโทษมาก แก่บรรดาปวงชนทั้งหลายคำว่ามือไวก็หมายถึงว่าชอบโฉกชิงเอาทรัพย์สินของคนอื่นมาเป็นสมบัติของตนโดยใช้เล่เหลี่ยมคดกองในบริการต่างๆของราคาคาถูกพยายามเสริมราคาให้แพงเกินพอดีแล้วก็สิ่ง เหตุบางเรือการที่จะต้องเสียน้อยก็พยายามให้เสียมากมีหลายเรื่องด้วยกันในประเภทนี้ถี่ว่าเป็นเรื่องเข้มือมือไวเหมือนกันผู้พูดเองก็ถูกเรื่องทั้งหลายเหล่านี้เข้ามาแล้วแต่ว่าที่มาพูดนี้ไม่ได้หมายความว่าจเจ้าตัวเข้ามาเป็นเครื่องอ้างหรือว่าจะมาฟ้องร้องแกมันดาประชาชน เรื่องของถูกกลายเป็นของแพงของคนจะได้เร็วกลายเป็นได้ช้าเป็นการประวิงเวลาจะขอปรารบทถงหน่วยงานหน่วยหนึ่งเมื่อปีพศ2513ปีนั้นอยากต้องการจะเอาไฟฟ้าเข้ามาใช้ในสถานที่ความจริงเป็นส่วนสาธารณะ ทำนังสือขอไปตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แล้วข่าวก็บอกว่าระบบไฟฟ้าจะลงมาได้เดือนมีนาพอถึงเดือนมีนาไปถามเข้าก็บอกว่ามอบแปลงจะลงได้เดือนเมษาถึงเดือนเมษาก็ไปถามอีกเอกจะได้ลงได้เดือนพฤษภา ถึงเดินพฤษภาไปถามอีกก็บอกว่าจะลงได้เดือนมิถุนาไปไปมามาต้องไปหาท่านผู้ใหญ่บางท่านในหน่วยงานนั้นแกแสไฟก็เลยเร่งรัดแบบประเภทเร่งรัด <c oughs> เอามาลงได้เดือนกระกฎาคมนี่การประวิงเวลาแบบนี้ถ้าเป็นพ่อค้าธรรมดา แต่ว่ากระแสไฟฟ้านั่นจะเป็นของหลวงและไม่ใช่ของหลวงผู้พูดไม่ทราบทราบแต่เพียงว่าเป็นเรื่องของหน่วยงานงานหนึ่งอาจจะเป็นบริษัทเอกนชนหรือว่าของรัฐวิสาหากิจอะไรก็ไม่ทราบแต่ปรนเด็งว่ามีเจ้าหน้าที่เขามาติดต่อแล้ก็ไปติดต่อถึงสถานที่หลายจุดเป็นขั้นเป็นตอนหลายรายการ การประวินเวลาแบบนี้ถ้าเราจะดูกันไปก็ต้องทิอว่าเป็นประเภทมือไวเหมือนกันหรือว่าบรรดาลูกจ้างทั้งหลายที่ทำงานประเภทนั้นเอาเงินเดือนเอาเบี้ยเลี้ยงและผลงานคือหมายความว่ากระแสไฟฟ้าถ้าจ่ายได้ไปจ่ายไปได้หน่วยงานนั้นๆ หรือว,ว่าเจ้าของก็จะมีสิทธิ์ได้ค่ากระแสไฟฟ้าเอามาบริการงานอย่างอื่นหรือ <c oughs> ว,ว่าเอามาเป็นเงินเดือนนับเบี้ยเลี้ยงของลูกจ้างทัางหลายหรือ <c oughs> ว,ว่าบรรดาลูกจ้างทัาไหลายเหล่านั้นรัประบิงเวลาสิเป็นเดือนคนที่เพึ่งได้รับกับนายจ้างก็เลยไม่ได้ ไปนั้นว่าบรรดาลูกจ้างทั้งหลายเหล่านั้นก็ถือว่าเป็นประเภทมือไวเหมือนกันคือทำลายผลประโยชน์ของนายจ้างที่จะพึงได้ <c oughs> รวมความว่ายืแย่งผลประโยชน์ที่นายจ้างจะพึงได้แต่ความจริงประโยชน์ที่ในในายจ้างจะพึงได้ก็เป็นผลประโยชน์ที่ลูกจ้างจะพึงได้นันเองและก็บรรดาลูกจ้างทั้งหลายเหล่านั้นที่ประวิงเวลา พอถึงปีก็หาโอกาสขอขึ้นเงินเดือนกันที่พูดมานี้ไม่ได้พูดถึงลูกตัางทั่วไปนี่พูดเฉพาะจุดจุดนั้นนี่ที่ทางพระพุทธศาสนาบอกว่าจงอย่าทำตนเป็นคนมือไวเฉพาะจุดที่กล่าวมานี้แต่าหากว่าเขาจะพึงทำกันรวดเร็วได้ประโยชน์มัจะเกิดขึ้นความเจริญจะเกิดขึ้นกับหน่วยงานนั้นๆหรือไม่ ท่านนั้งหลายลองพิจารณาดูแค่มอบแปลงไฟฟ้าลูกเดียวต้องใช้เวลาตั้งแต่กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาและกรกฎากรกฎานี้ถ้าหากว่าไม่เร่งรัดก็ไม่ได้เหมือนกันนั่นเป็นปีพศ .2513 ถ้ามาเรื่องแรงงานก็ไม่กันหน่วยงานนั้นเอง ก็เขียนค่าแรงงานเสาสายไม้คอนและแรงงานค่าแรงงานจริงๆเขาเขียนมาคนละสีสบาทต่อหนึ่งวันเวลาที่ทำงานจริงๆไปถามพวกลูกจ้างรายวันทั้งหลายว่าเขาจ้างพวกคุณมาคนละวันละเท่าไหร่บรรดาลูกจ้างทั้งหลายบอกว่าเขาจ้างมาวันละสิบห้าบาทคนที่ไปงานนิ บอกว่าเขาแจา้งมาวันละยี่สิบห้าบาทสมัยนั้นก็พอใช้พอกินแล้วก็ต้องมาคิดกันว่าไอ้เงินสี่สิบบาทเนี่ยถ้าใช้ไปสิบห้าบาทมันก็เหลือยี่สิบห้าบาทถ้าใช้ไปยีไปยี่สิบห้าบาทมันก็เหลือสิบห้าบาทเงินที่เหลือนี่ไปไหนนี่เราต้องคิดว่าเงินเหลือนี่ยมันไปไหน ถ้าคงจะไม่ถึงนายงานหรือว่าเจ้าขององค์การนั้นๆท่านี้เพราะอะไรเพราะว่าตีราคามาสูงแต่ว่าจ่ายตำ่ำถ้าบังเอิญจะถึงมือก็ถือว่าเป็นประเภทมือไว้เหมือนกันใช้เล่ห์เหลี่ยมคดโกงเอาับกบุคคลผู้จะทำผลประโยชน์ให้แก่ตนโดยการใช้กระแสไฟฟ้าตนเองได้ประโยชน์ เก็บค่ากระแสไฟฟ้าได้ค่าอะไรตัวค่าไรกีปบาทะนี่เป็นจุดที่หนึ่งและจุดที่สองต้องการจะใช้ไฟฟ้าเป็นสาธารณประโยชน์ได้ให้เจ้าหน้าที่ไปติดต่อติดต่อตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์กันเรื่องจะตกลงมาได้ก็เดือนกรกฎาคม ในทำนองเดียวกันซึ่งมันมีระยะทางไม่เท่าไรใช้ไฟฟ้าเป็นสาธารณะประมาณสิบดวงเศษเศษระยะทางก็ไม่เต็มครึ่งกิโลนักท่านเมื่อเรื่องแจ้งมาก็บอกว่า,าค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ต้องให้เจ้ทาท้าที่เขาหน่วยงานนั้นให้หน่วยงานนี้มันห,หมายความว่าเป็นหน่วยงานของข้าราชการทั้งราชการเสมอไป เป็นเรื่องที่เจ้าของไฟฟ้าเขาแจ้งมาแ้่าว่ามีคนมาแจ้งเจ้าหน้าที่มาแจ้งให้ทราบบอกว่าทั้งค่าติดตั้งอุปรกรณ์ต่างๆทั้งหมดทางหน่วยงานนั้นช่วยแล้วสองในสามแต่ว่าขอเงินให้ผู้พูดเองนี่แหละให้จ่ายไปสี่หมื่นบาท พอฟังคําว่าสี่หมืนบาทก็ตกใจถามว่าสี่หมื่นบาทนี่ช่วยแล้วหรือยังหรือว่าจะให้ทางผู้พูดเองจ่ายเงินหนึ่งในสามของสี่หมื่นบาทผู <c oughs> ้มาแจ้งบอกว่าสี่หมืนบาทนี่เป็นหนึ่งในสามแต่สฉพาะอีกสองในสามนั้นหน่วยงานนั้นออกให้ ความจริงกว่าจะตกมานี่ก็ให้ช่างไฟฟ้าคำนวณราคาแล้วมีคนเขามารับทำบอกว่าถ้าใช้เป็นสายทองแดงก็จะต้องใช้เงินประมาณไม่เกินสองหมื่นบาทไม่ถึงดีไม่รัว่าสองหมื่นบาทใช้ได้แน่นอนถ้าหากว่าใช้สายโครเมียมก็จะตกราคาอยู่ประมาณหมื่นบาทเศษนี่เป็นราคาเต็ม ที่คณะช่างไฟฟ้าเขามารับรว่าถ้าว่าจะติดตั้งจริงๆแล้วก็เขาชดใจ่ายให้เขารับเท่านั้นเป็นงานเหมากัน <c oughs> แต่ว่าเจ้าขององค์การไฟฟ้ามาบอกว่าเขาช่วยแล้วสองในสามทางผู้พูดจ่ายหนึ่งใ,ในสามแต่ต้องจ่ายถึงสี่หมื่นบาทนี่ก็ตกใจ นี่ก็ลองคิดดูประเภทนี้เป็นประเภทมือไวหรือเปล่าก็ถือว่าต้องเป็นประเภทมือไวมือไวตอนไหนก็โกงเงินของบุคคลผู้จะติดตั้งขอติดตั้งอัตราจริงๆเนี่ยมันหมื่นบาทเศษๆแล้วไม่เกินสองหมื่นบาทตามที่ช่างไฟฟ้าเขามารับเหมาว่าทำได้แต่ฝ่ายนั้นบอกว่าช่วยไปแล้ว ใช่ช่วยจริงๆเขาก็ต้องช่วยเัิ่ม80,000บาทเพราะสองในสามแล้วผู้พูดเองจะต้องจ่ายเงินอีก4มื่นบาทรวมแล้วเขาตีราคามาแสนสองหมื่นบาทซึ่งราคาจริงมันไม่ถึงสองหมื่นบาทที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำช่วยโลกบอกจงอย่ามือไวประเภทนี้ แต่การมือไวประเภทนี้มีขึ้นจะทำให้โลกไม่จเจริญ <c oughs> โลกจะเต็มไปด้วยความปั่น่ปนจะมีความแตก้าสึ่งกันละกันในที่สุดก็ไม่เอาแม้ว่ารู้ว่าเข้ามือไวแบบนี้ก็เลยไม่เอาถ้าถือว่าไฟฟ้าเป็นสาธารณะไม่ได้ใช้เป็นส่วนตัวความจริงจะช่วยกันดีกว่าดีกว่าที่จะมาคิดเอากำไรกันเกินควร <c oughs> เอากําไรอย่างเดียวก็พอตำนาแถมเอาบุญคุณเซ็นด้วยนี่ประเภทมือไวที่ท่านบอกว่าพระพุทธศาสนาไม่ช่วยโลกแต่ความจริงพระพุทธศาสนาช่วยแล้วช่วยแล้วแต่คนที่รับความช่วยเหลือไม่มี <c oughs> แต่องค์สมเด็จพระจินส์ีกล่าวว่าท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสันโดษคำว่าสันโดษนี่ไม่ใช่แปลว่าขี้เกียจ สันโดดนี่แปลว่ายินดีแต่เฉพาะของที่เราหามันได้โดยชอบธรรมท่านนั้นหลายที่กล่าวถึงก็มีเงินเดือนมีเบีย้ยเลี้ยงนายจ้างจ้างแล้วแต่ทําไมจะต้องมาขึ้นราคากันขนาดนี้ราคาประมันเอาละคิดอย่างแพงที่สุดสองหมื่นบาทแต่ตีราคามาจริงๆมันแสนสองหมื่นบาท เห็นไหมบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายประเภทมือไวทำลายเศรษฐกิจของชาติขนาดไหนเป็นอันว่าพวกที่ได้เงินเดือนทั้งหลายเหล่านั้นเขาได้เงินเดือนไปจากนายจ้างแล้วแล้วผลที่สุดเขาก็มาหากําไรเป็นพิเศษผลที่จะได้กับนายจ้างก็คือรายได้ส่วนนั้นไม่มีโอกาสจะได้ เพราะว่าผู้ซื้อเห็นว่าแพงเกินไปเขาก็ไม่ซื้อได้อย่างนี้ถ้าจะหาว่าพระพุทธศาสนาไม่ช่วยโลกได้ยังไงความจริงพระพุทธศาสนาช่วยโลกไปจงอย่าคดอย่ากโกงกันอย่ายื้อแย่งกันดรวยว่าเพื่มือไวอย่าทำลายผลประโยชน์ของบุคคลอื่นช่วยกันเกื้อกูลประโยชน์ของแต่ละฝ่ายต่างคนต่างก็จะมีความสุข นี่พระพุทธศาสนาช่วยแต่ยังไม่ช่วยไม่คราวหนึ่งผู้พูดเองเหมือนกันสร้างโรงพยาบาลความจริงการสร้างโรงพยาบาลนี่สร้างด้วยทุนส่วนตัวของประชาชนหมายถึงว่าผู้พูดนี่บอกบุญกรบรรดาท่านนั้นหลายที่มีศรัทธาสร้างขึ้นมาโดยที่ไม่ได้แจ้งให้ทางรัฐบาลทราบ เมื่อสร้างขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วราคาหรือถ้าจะถามเรื่องราคา <c oughs> ราคาหน่วยงานทางราชการส่วนท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเมื่อบอกว่าราคาที่ท่านสร้างนี้ขอได้โปรดจะบอกให้ใครทราบ้าไว่าบอกหมายความว่าจะโฆษณาไปเพราะว่าราคาทางราชการสร้างจริงๆร,ราคานี้มันไม่ได้ แเรื่องนี้ก็ไม่โทษราชการเพราะว่าเป็นเรื่องธรรมดาการประมูลต้องเสียอะไรต่ออะไรหลายอย่างผู้พูด,พดที่พูดแล้วก็สร้างเองจชักชวนบรรดาประชาชนทั้งหลายที่มีศรัทธามาร่วมกันสร้างใช้เงินไปประทั้งหมดและพื้นที่ด้วยประมาณ3ามล้านสี่แสนบาท สา,านสี่แสนบาทนี่เรามีขาคายกันเยอะแย,ยะมีกำโพงกำแพงมากคิดราคาจริงๆกับราคาประมูลก็จะอยู่ประมาณหกซนความจริงราคาประมูลนี้โทษเขาไม่ได้เพราะว่าถ้าประมูลท,ทําสัญญาลงไปการตีราคาค่าของก็ต้องเผื่อของขึ้นไปด้วยเพื่อการทํางานไม่เสร็จค่าแรงงานจะเกินตัวหมายถึงว่าลูกจ้างจะขึ้นราคา ได้ค่าภาษีก่อนอะไรตระรยีปาถะนี่เป็นเรื่องจำเป็นที่ผู้พูดทำก็ทำกันเองใช้แรงงานกันเองใช้คนผู้รับจ้างภายในเขตก็เป็น,นว่าค่าจ้างก็ไม่เต็มไม่เต็มอัตราในค่าวัตถุก่อสร้างก็สามารถจะซื้อได้ในปัจจุบัน ถึงว่าราคาจะถูกจะแพงยังไงก็ทราบแล้วก็สามารถจะเลือกของได้ตามอธยาศัยแต่ดีซ่านเนี่ก็รู้สึกว่าแพงมากอยู่แล้วเพราะว่าเลือกของดีแต่แต่ว่าถ้าจะไปเทียบกับงานประม,มูลมันก็น้อยกว่ากันมากอันนี้ขอบรรดาท่านผู้ฟังฟังแล้วก็อย่าไปโทษหน่วยราชการที่ประมูลเพราะว่าระเบียบการประมูลต้องเสียอะไรทัางหลายอย่าง ก่อนจะเปิดซองต้องซื้อแบบเพื่อการเปิดซองต้องมีเงินประกันแล้วก็ต้องมีอะไรต่ออะไรที่เยอะแยะผู <c oughs> ้ประมูลก็ต้องตีราคาค่าของเผื่อไวว่าของเยอะขึ้นตีราคาค่าแรงงานเผื่อไว้ว่าง,งานจะไม่ทันจะได้เร่งรักงานทั้งกลางคืนด้วยแล้วก็ทุกอย่างมันเป็นการค่าคะเนแต่ทั้งทั้งการค่ากะเนเผื่อไว้อย่างนั้นบางทีผู้ประมูลยังขาดทุนก็มี อันนี้เพราะอะไรเพราะว่าเท่าที่ทราบนี่ว่าคณะของผู้พูดนี่มีผู้รับการประมูลที่เป็นพวกพ้องกันมีอยู่มากยังรู้พฤติการความเป็นจริงอันนี้ไม่โทษท่านผู้ฟังฟังแล้วอย่าโทษหน่วยราชการว่าสร้างของแพงเพราะว่าระเบียบทําอย่างนั้นมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นถ้าไม่ทําไว้ดีไม่ดี การก่อสร้างจะไม่ถูกแบบไม่ถูกแผนวัตถุก,ก่อสร้างจะไม่ครบถ้วนจะเป็นอันตรายอย่างที่เคยเห็นตึกสร้างเสร็จราวสร้างเสร็จสุดสร้างเสร็จพังอย่างนี้มีมาก <c oughs> <c oughs> นั่นเพราะทำไม่ถูกแบบไม่ถูกแผนนี่มาสร้างโรงพยาบาลเสร็จหน่วยสาธรารณสุขมีท่านอธิบดี กรมสาธารณสุขรองอธิบดีเป็นต้นแจ้งให้ท่านทราบเมื่อท่านทราบแล้วก็รีบจัดการให้แพทย์มาอยู่ให้พยาบาลมาอยู่ทั้งทั้งที่งบประมาณยังไม่ถึงคือมาอยู่วันที่หนึ่งเมษายน2524นายี่นี้เองในเวลานี้ถทีว่ายังไม่ผ่านงบประมาณแต่ท่านกุณาจัดสมให้รวดเร็วที่สุด งานนี้ถือว่าเป็นงานที่มีความดีเป็นกรณีพิเศษ <c oughs> สำหรับหน่วยงานของกรมสาธารณสุขนี่ต้องขอเทิดทูนความดีของท่านความจริงผู้พูดนังคาดไม่ถึงคาดไม่ถึงว่าจะได้แพทย์ได้พยาบาลมาอยู่ได้ยังไงเพราะมันไม่ผ่านก็ประมาณเวลาจะสร้างก็ไม่ได้แจ้งให้ทางราชการทราบ พราะว่าอยู่ในเขตใกล้โรงพยาบาลแต่ถ้าว่าท่านอธิบดีกับท่านรองอธิบดีก็มาวางหน่วยงานบอกว่าถ้าจะเป็นโรงพยาบาลมันก็ชิดกับโรงพยาบาลของจังหวัดเึื่งไกลกันประมาณเจ็ดแปกิโลทางที่ดีก็ควรจะเป็นศูนย์แม่และเด็กแล้วก็มีคลินิกรักษาโรคโดยก็เหมือนโรงพยาบาลธรรมดาผู้รักษาผู้พูดเองไม่ขัดข้องอะไรก็ได้ทุกอย่าง ถ้ามันจะเป็นประโยชน์กับประชาชนเมื่อตกลงกันแล้วท่างก็จัดส่งแพทย์มาอันดับแรกท่านแพทย์ใหญ่ไปำระจหวัดอุทยัยธานีส่งพัญญาของท่านถึงเป็นแพทย์ชั้นเอกมาควบคุมอยู่ก่อนแล้วต่อมาทางกรมสาธรารณสุขก็ช่วยส่งนายแพทย์มาอยู่ประจำพร้อมทีพยาบาลและพดงคันและผู้ช่วยพยาบาล เป็นนั้นว่าผลงานแม้จะเป็นชิ้นเล็กๆความจริงก็จะเล็กและใหญ่ก็ตามมันก็ใหญ่กว่าเรื่องของไฟฟ้าที่พูดมาในการก่อนใหญ่กว่ามากแต่ว่างานพอเสร็จก็ส่งปรปับยังคาดไม่ถึงอันนี้จะพูดกันไปถึงหน่วยราชการทางฝ่ายทหารก็มาทราบว่าห้องสัญญกรรมห้องสูจีกรรม ไม่มีเครื่องทำความเย็นเห็นว่าเวลาทำการคลอดคนผู้ถูกคลอดหรือเจ้าหน้าที่ก็จะร้อนจัดเวลาทำการผ่าตัดเครื่องไอ้เขาผ่าตัดก็ต้องใช้ความเย็นห้องก็ร้อนจัดคนจะร้อนจัดเมื่อทางราชการทหารบางหน่วยในรวบรวมกำลังทราบกันจัดเครื่อง ทำความเย็นส่งมาสามเครื่องคือแอร์เครื่องรปบอากาศกับตู้เย็นอีกสามตู้และแ,แล้วก็ตู้สําหรับใส่เอกสารอีกสองตู้นี่ท่านเห็นขั้นเคช่วยกันหมายความว่าไม่ได้โกงของท่านในก,การส่งมาให้เป็นการทําบุญร่วมกันเห็นจะเป็นการบอกบุญกันนั้นเรื่องไรกันยังไงก็ช่างเถอะเรียกว่าท่านทำด้วยความเต็มใจ นี่ต่อมาก่อนที่โรงพยาบาลจะเสร็จะคิดว่ากระแสไฟฟ้าที่ให้ไปมันมีมิเตอร์เล็กเต็มทีไม่เหมาะกับการที่จะใช้พระโรงพยาบาลจริงๆทางกรทางกรมสาธารณสุขบอกว่าจะมาสร้างตึกอีกหนึ่งหลังสามสิบเตียงเป็นตึกสูจิก,กรรมโดยตรงแล้วมีคนคลอดแล้วก็พักได้สบ,บายมีทุกอย่างเสร็จ ก็เห็นว่ากระแสไฟฟ้าเป็นแค่20แอมแปร์ที่ให้ไปไม่พอจึงให้ทางแพทย,ย์ใหญ่ติดต่อโดยทางผู้พูดเองจัดเงินจากทางบรรดาประชาชนผู้มีสถาช่วยกขาออกเงินขอมอบแปลงไปถ้าจะไม่พลาดก็คงจะเป็นเดือนกุมภาแต่กว่าจะมาถึงก็เหนื่อยเต็มที ครั้นมาถึงแล้วก็ปรากฏว่าแค่มิเตอร์จากม้อปแปลงนุมานี้ลงไม่ได้ม้อปแปลงเท่าที่พูดนี่ม้อปแปลนปรากฏมาแล้วเดือนเศษแต่ว่ามิเตอร์ที่จะต้องวัดไฟฟ้าไฟจ่จเข้าใช้ในโรงพยาบาลยังทําไม่ได้เลยที่พูดนี้เป็นพูดวันที่24สิี่สิงหาคมสองพห้ายี่สิบ นีการประวยงเวลาแบบนี้เขาก็ถือว่ามือไวเหมือนกันเป็นการทำลายผลประโยชน์ของหน่วยงานที่พึงได้หน่วยงานไฟฟ้านี่ไม่ทราบว่าเป็นของใครจะเป็นของรัฐบาลจริงๆและเป็นรัฐวิสาหกิจและเอกชนก็ไม่ทราบไม่ทราบว่าเป็นของใครทำไมถึงล่าช้าแบบนี้ก็ต้องคิดเคยโทรศัพท์ไปถามเขา เมื่อเขาติดตั้งผ่านไปประมาณสองอาทิตย์แตั้งมอแปลงเสร็จมอแปลงนี้ก็จ, 4, 000, 4, 000จ่ายไปสี่หมื่นเสี่หมื่นเศษเพียงแค่30ม kva ความจริงมันก็จะแพงจะถูกก็ไม่ว่าก็ขอให้งานมันเป็นไปตามรูปงานกันแล้วกันอ่ามอแปลงจริงๆตามน,นสือของแพทย์ใหญ่ที่แจ้งมาบอกว่าตั้งไปแล้วได้จ่ายไปแล้วสี่หมสองันสองร้อบาท ก็น่าคิดตั้งแต่จ่ายไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบหพฤษภาคมสองพันห้าร้อี่บเมื่อแปลงจะมาจริงๆก็เดือนกรกฎาคมในวันเดือนกรกฎาคมมาตั้งแล้วนี่สิงหาคมจนจะสิ้นอยู่แล้วมิเตอร์วัดระดับไฟฟ้ายังไม่มาโยกกันไปโยกกันมาเมื่อสองอาทิตย์ผ่านไปถามเขาว่าทําไมจะไม่มาติดตั้งมิเตอร์ เจ้าหน้าที่หน่วยงานไฟฟ้าเขาบอกว่าทําไ,ไมี่ไม่ติดติดต่อไปความจริงเมื่อตั้งหม้อแปลงก็บอกแล้วบอกว่าทํมาให้ครบอะไรมันเท่าไรก็บอกมาทางแพทย์ใหญ่ก็ไปติดต่อแต่เรื่องถ้าพูดกันตามส่วนเมื่อตั้งหม้อแปลงเสร็จต้าว่าผู้ซื้อหรือว่าผู้ขอไม่ทราบเหตุความจริงเจ้าหน้าที่ต้องแจ้งให้ทรบาบว่าบอกว่ามิเตอร์ที่ติดเนี่ย ต้องทำหนังสือไปตามระเบียบอีกวาระหนึ่งนี่แกก็นอนนิ่งที่สองอาทิตย์เสร็จเมื่อทวงถามไปก็บอกว่าบอกว่าไม่ขอมานี่ความจริงถ้าก็ไม่ต้องการมีเตอร์แล้วก็จะขอมอบแปลงให้มันเสียเงินเสียทองทำไมนี่เมื่อทำหนังสือขอไปแล้วป่านนี้ก็ยังไม่ได้เลยที่พูดนี้วันที่ยี่สิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยี่สิบ งานประเภทนี้ท่านผู้ฟังก็เป็นประเภทมือไวเหมือนกันคือว,ว่าทำลายเศรษฐกิจของชาติองสมเด็จพระบรมโลกกนาตบอกว่า,าการงานประเภทนี้เป็นงานที่มันเสียคือว,ว่าไม่ได้เกิดประโยชน์มีแต่โทษทำลายผลรายได้ที่ลงู่นเชงได้เข้ามาแต่ถ้าว่าประโยชน์ส่วนตนผู้เป็นลูกจ้างเงินเดือนเงินดาวต้องการจะขึ้นถ้ามันขึ้นไม่ได้ก็บน่น ความจริงถ้าเขาจะบ่นก็ควรจะคิดถึงผลงานว่างานที่ทําทําแบบนั้นเมื่อนายจ้างไม่ได้ผลงานเข้ามาจะเอาเงินที่ไหนไปจ้างสําหรับเรื่องพระพุทธศาสนาช่วยโลกถ้าที่พูดมานี้ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าจงอยา่คยาคดอย่าโกงอยา่าทําลายผลประโยชน์สิ่งกันะลรกันวันดาทานาหลยเห็นแล้วได้อย่างว่าพระพุทธศาสนาช่วยแต่ว่าคนที่รับความ ที่จะรับอาการช่วยเหลือทางพระพุทธศาสนามีน้อยเต็มทีนี่เป็นจุดหนึ่งที่พระพุทธศาสนาช่วยคนและผู้พูดนี่ก็เป็นคนที่อยู่ในเขตของพระพุทธศาสนาในเมื่อเป็นคนในเขตพระพุทธศาสนาก็ช่วยคนเป็นสาธารณประโยชน์มามากนับเป็นเวลาเป็นสิบสิบปีมาแล้วสำหรับวันนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลายหมดเวลาเสร็จแล้วก็ขอท้องขอยุติไปแต่เพียงเท่านี้ ต่อไปขอท่านดังละต่อที้ไปก็จะขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่ท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี